สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม วันนี้ผมก็จะเอาแนวทางฮานอยมาบอกเช่นเคยนะครับ ของงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมให้ไปตัวรูดนะครับ ให้รูดเก้าทั้งสามนอย แล้วก็ตัวเจาะนะครับ ผลปรากฏว่าตัวเจาะไม่เข้า เข้าแต่ตัวรูดของปกตินะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เมื่อวานนี้ครับ เอาละครับ วันนี้มาตามต่อนะครับ วันนี้นะครับ ตัวรูดนะครับ ตัวรูดพิเศษนะครับ พิเศษเดี๋ยวผมบอกนอยพิเศษบอกครับ นอยพิเศษนะครับ ผมให้รูดแปดนะครับ รูดแปด จับตัวเจาะได้สองตัวนะครับ ให้ สิบแปด แล้วก็สองแปดนะครับ หนึ่งแปด แล้วก็สองแปดนะครับ ตัวเจาะนะครับ ส่วนนอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ให้รูดศูนย์นะครับ วันนี้จะแบ่งนะครับ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ ส่วนนอยปกติแล้วก็นอย วี ไอ พี นะครับ ให้รูดศูนย์นะครับ จับตัวเจาะได้สองคู่นะครับ คือ ศูนย์ เก้าศูนย์ กับสองศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ กับสองศูนย์นะครับ ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ